จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าประธานาธิบดีสหรัฐขู่เก็บภาษีประเทศพันธมิตรถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่กี่วันถัดมากลับยกเลิกภาษีให้อีกฝั่งแบบทันที นี่ไม่ใช่หนังการเมือง แต่นี่คือเกมอำนาจจริง ๆ ระหว่างสหรัฐ แคนาดา จีน ยุโรป และกรีนแลนด์ และเบื้องหลังทั้งหมดคือคำเดียวครับ ภาษีกำลังถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองโลก ดิมดาเกอร์วัน ทรัมป์ขู่แคนาดา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เริ่มจากประเด็นร้อนสุดก่อน ทรัมป์ออกมาขู่จะเก็บภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับแคนาดา เหตุผลไม่ใช่เรื่องสงคราม ไม่ใช่เรื่องทหาร แต่เป็นเรื่องดีลการค้าของแคนาดากับจีน แคนาดาไปทำข้อตกลงกับจีนว่าจะลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจีน และกับจีนลดภาษีนำเข้าสินค้าเกษตรจากแคนาดา ฟังดูเหมือนดีลการค้าปกติใช่ไหมคะ แต่ทรัมป์มองต่าง เขามองว่าแบบนี้คือ จีนอาจใช้แคนาดาเป็นประตูหลังส่งสินค้าเข้าอเมริกา ทรัมป์ถึงพูดแรงมากว่า ถ้าแคนาดาคิดจะเป็นจุดพักของสินค้าให้จีน คุณคิดผิดอย่างแรง ประตูหลังจีนทำไมอเมริกากลัว ภาพที่สหรัฐกลัวคือแบบนี้ จีนส่งของไปแคนาดา ของถูกแปะฉลากใหม่ ไหลเข้าอเมริกา หลบกำแพงภาษีที่สหรัฐตั้งกับจีน ถ้าเกิดแบบนี้จริง แปลว่ากำแพงภาษีของอเมริกาพังทันที ดังนั้นสำหรับทรัมป์นี่ไม่ใช่เรื่องการค้าเล็กๆ แต่มันคือความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ เขาเลยหยิบอาวุธที่แรงที่สุดขึ้นมา คือภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กับยุโรปกลับคนละเรื่อง ทีนี้เรื่องพลิกทันทีครับ ก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ขู่ยุโรปเหมือนกัน จะเก็บภาษีหลายประเทศในยุโรป แต่พอไปประชุมที่เวทีเศรษฐกิจโลกที่ดาวอส หลังคุยกับเลขาธิการนาโต จู่ๆทรัมป์ประกาศว่าจะยกเลิกภาษีที่กำลังจะเก็บกับยุโรป จากขู่แรงกลายเป็นถอนทันที จุดเชื่อมโยงชื่อกรีนแลนด์ แล้วอะไรทำให้ยุโรปรอด คำตอบคือกรีนแลนด์ ทรัมป์ต้องการอิทธิพลในกรีนแลนด์มานาน เพราะพื้นที่นี้คือจุดยุทธศาสตร์ในอาร์กติก เส้นทางเดินเรือ ทรัพยากร และความมั่นคงทางทหาร นาโต้คุยกับสหรัฐเรื่องความมั่นคงในอาร์กติก ทรัมป์จึงบอกว่าได้กรอบข้อตกลงในอนาคตแล้ว เลยยกเลิกภาษีใส่ยุโรปทันที สรุปเกมของทรัมป์ เราจะเห็นรูปแบบชัดมาก กับประเทศที่สหรัฐต้องการความร่วมมือด้านความมั่นคง ภาษีถูกเอาออก กับประเทศที่ถูกมองว่าอาจช่วยจีน ภาษีถูกใช้เป็นไม้แข็ง ดังนั้นภาษีในยุคนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจแล้ว มันคือเครื่องมือกดดัน เครื่องมือเจรจา เครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์ แล้วตลาดโลกเป็นยังไง ทุกครั้งที่ทรัมป์พูดเรื่องภาษี ตลาดการเงินผันผวนทันที นักลงทุนไม่รู้ว่าวันนี้ขู่จริง พรุ่งนี้ยกเลิก มะรืนกลับคำอีกไหม สิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดคือความไม่แน่นอน และตอนนี้การเมืองโลกกำลังทำให้ความไม่แน่นอนสูงสุด ภาพใหญ่ของเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่สหรัฐ versus แคนาดา หรือสหรัฐ versus ยุโรป แต่คือสหรัฐกำลังพยายามกันจีนออกจากห่วงโซ่การค้า จีนพยายามหาทางใหม่ ยุโรปต้องเดินเส้นบางๆ ระหว่างสองมหาอำนาจ โลกกำลังเข้าสู่ยุคที่การค้าคือสนามรบทางอำนาจ ข่าวนี้บอกเราชัดเจนว่า ภาษีไม่ใช่เรื่องตัวเลขอีกต่อไป แต่มันคืออาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์ และทุกประเทศตอนนี้กำลังเล่นอยู่บนกระดานเดียวกัน คำถามคือ ประเทศไหนจะเดินเกมพลาดก่อน